มันเหมาะกับใครนะครับ ในเรทราคา ห้าพัน นะครับ เหมาะกับพวกคนที่แบบทำธุรกิจนะครับ ผมคิดว่าพวกคนทำธุรกิจแล้วไม่เล่นอะไรมากนะครับ iPhone หก Plus ปี สองพันยี่สิบ แล้วยังน่าซื้ออยู่ไหม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Review of ไอ ที กันอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิป iPhone หก Plus ปี สองพันยี่สิบ แล้วยังน่าซื้ออยู่ไหม ยังลื่นอยู่ไหม และยังน่าใช้อยู่ไหมนะครับ ก็ตัวเครื่องของตัวนี้นะครับ เป็นสีทองนะครับ ที่ผมซื้อมาในกล่องนะครับ กล่องที่มันแถมมาให้นะครับ ก็เป็นสีขาวๆแบบนี้ครับ อันนี้เพื่อนๆก็จะรู้แล้วครับ เพราะมันเป็นออกมาต้องห้าปีเลยนะครับ ออกมาประมาณห้าปีเลยครับ ว่ามันจะลื่นขนาดไหน ตัวนี้นะครับเป็น หกสิบสี่กิกะไบต์นะครับ หกสิบสี่กิกะไบต์สีทองนะครับ เป็นเครื่องศูนย์ไทยแท้นะครับ ก็ผมจะมาให้ดูในกล่องให้ดูก่อนนะครับ ในกล่องว่ามีอะไรบ้าง มีตัวที่รองตัวนี้นะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งาน Design by Apple in California นะครับ คู่มือ แล้วก็สติกเกอร์ Apple นะครับ มีให้นะครับ นี่สติกเกอร์ Apple เลยนะครับ นี่ มีให้ทุกกล่องเลยนะครับ ผมชอบมากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับก็จะมีตัวเข็มจิ้มซิมให้นะครับ เข็มจิ้มซิมแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมีหูฟังนะครับ หูฟังตัวนี้นะครับ หูฟังเป็น สามจุดห้า มิล ยังไม่ใช่แบบรุ่นใหม่ที่ในกล่องอันนี้จะเป็นแบบ Lightning นะครับ หูฟัง Lightning แล้วก็มีสายชาร์จเป็น Lightning นะครับ Lightning นะครับ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์เป็นสีขาวแบบนี้นะครับ นี่อะแดปเตอร์นะครับ ก็มาดูที่ตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ตัวเครื่องตัวนี้นะครับให้หน้าจอมาขนาด
นะครับเดี๋ยวผมจะ
ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ มีสามสี สีดำ สีทอง และสีขาวนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ ก็เป็นแบบจอแบบ สิบหกต่อเก้า อยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้ผมได้ใส่เคสไว้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ด้านหน้ามีกล้องหน้านะครับ นี่ มีปุ่มโฮมนะครับ แล้วก็มีพวกสายชาร์จเป็นพอร์ต มี สามจุดห้า มิลด้วยนะครับ อันนี้คือเรื่องดีเลยครับ แล้วก็ตัวนี้มีกล้องหลังนะครับ มีตัวนี้ครับ นี่ อันนี้คือหน้าจอนะครับ ของตัว iPhone หก Plus นะครับ ถือว่าผมว่าร่วมสมัยอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวนี้จะเป็นจอแบบ Lightning นะครับ นี่ แบบนี้อยู่นะครับ ตัวจอแบบนี้นะครับ ก็มีรุ่นตั้งแต่ iPhone iPhone สอง iPhone สาม ถึง iPhone ประมาณ iPhone แปด Plus นะครับ iPhone แปด Plus เป็นรุ่นสุดท้ายที่ใช้หน้าจอเป็น สิบหกต่อเก้า มี Touch ไอ ดี ตัวนี้นะครับ ถ้ารุ่นใหม่จะเป็น Face ไอ ดี นะครับ มาฟังสเปคคร่าวๆของตัว iPhone หก Plus นะกันนะครับ ตัวนี้หน้าจอขนาด ห้าจุดห้า นิ้วเป็นน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กรัมนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับให้หน้าจอเป็นความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พิกเซลนะครับ ความละเอียดนะครับจะสูงกว่าตัว iPhone สิบเอ็ด ที่รุ่นใหม่นะครับ ราคา สองหมื่น กว่านะครับ แต่ให้หน้าจอมาเป็นแบบนี้ก็ยังไม่ร่วมสมัยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นความละเอียด Full เอช ดี กล้องหน้านะครับ หนึ่งจุดสอง ล้านพิกเซล อันนี้จะน้อยไปหน่อยครับ แต่ ห้า ปีที่แล้วก็ไม่ไม่ถือว่ากากเลยครับ กล้องหน้า หนึ่งจุดสอง ล้านพิกเซล กล้องหลัง แปด ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ ซี พี ยู เป็น Apple เอ แปด หกสิบสี่ บิต Dual Core ความเร็ว ความเร็วประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ iOS ให้ iOS แปด นะครับ iOS แปด ที่มาในกล่องนะครับ ที่ตอนที่ซื้อมาแบบใหม่ๆเลยครับ แรมให้มา สองกิกะไบต์นะครับ แต่อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ แรมมันมี บางที่ก็บอกว่าแรม หนึ่งกิกะไบต์ครับ บางที่ก็บอกแรมสองนะครับ ผมก็งงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้แรม สองกิกะไบต์ รอม สิบหกกิกะไบต์นะครับ ถ้าบางที่มี หนึ่งกิกก็มีนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ สองพันเก้าร้อยสิบห้า มิลลิแอมป์เป็น LiPo นะครับ แบตเตอรี่ให้มาก็ยัง แบตเตอรี่ให้มาเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เปิดตัวมาในราคา หกสิบสี่กิกนะครับ ตัวนี้ของที่ผมซื้อมาราคา สามหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ สามหมื่นห้าร้อย บาท หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก สามหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ ตัวนี้ให้ถ้าสมมติไปซื้อตอนนี้มันจะไม่มีเครื่องศูนย์ครับ จะเป็นเครื่องแบบมือสองหรือเครื่อง refurbish นะครับ rate ราคาประมาณไม่เกิน ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ไม่เกิน ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับหน่วยความจำเริ่มต้นอยู่ที่ สิบหกกิกะไบต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับให้มีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ นี่ช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลนะครับ บันทึกวิดีโอสูงสุดนะครับ ระดับ เอช ดี นะครับ แต่ยังไม่เป็น โฟร์ เค นะครับ ถ้าเป็น หก เอส Plus จะได้เป็น โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส ถ้า เจ็ด Plus แปด Plus ประมาณนี้ได้ โฟร์ เค หกสิบ นะครับ ตัวนี้ก็ โฟร์ เค หกสิบ นะครับ แต่ตัวนี้ได้แค่ เอช ดี นะครับ มี ห้า หัวข้อของตัว หก Plus นะครับ ก็มีฟีเจอร์ กล้อง เกม แบตเตอรี่ แล้วก็แบบ ไอ้นี่นะครับ ราคานะครับ แล้วก็การใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้หน้าจอ สวยงามมากนะครับ มาดูที่ด้านในตัวเครื่องกันเลยนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้นะครับ กดปุ่ม Home หนึ่งครั้งนะครับ ก็เพื่อเข้าสู่หน้า Home นะครับ ตัวนี้อัปเดต iOS สูงสุดอยู่ที่ สิบสองจุดสี่จุดห้า นะครับ iOS สิบสองจุดสี่จุดห้า นะครับ ตัวนี้ feeling การ touch เป็นไงบ้างครับ feeling การ touch ติดมือเลยครับ ถึงแม้แต่ไม่ใช่จอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อะไรประมาณนี้ครับ แต่ผมว่า iPhone ก็คือ iPhone นะครับ คือ feeling การ touch ดีมากนะครับ ฟีเจอร์นะครับ ก็ มีแบบ เลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนเลื่อนล่างนะครับ ก็แบบเลื่อนขึ้นก็เป็นแบบ กดตรงนี้นะครับ กดเหมือน ทรี ดี Touch นะครับ แต่ตัวนี้ไม่มี ทรี ดี Touch นะครับ ทรี ดี Touch จะเป็นรุ่นแรกก็คือตัว iPhone หก เอส Plus นะครับ ก็จะเป็นแบบอย่างนี้กดค้างนะครับ มันก็จะเป็นแบบลบทิ้งนะครับ ถ้าเป็นแบบรุ่นใหม่ก็ก็จะเป็นแบบนี้ กดกดตรงนี้ก็จะเป็นแบบให้เข้าฟีเจอร์นะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวการตั้งค่านะครับ ตัวการตั้งค่านะครับ เหมือนตัว iPhone สิบเอ็ด ตัว iPhone ทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็มีภาพพื้นหลังนะครับ ภาพพื้นหลังก็มีให้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ภาพพื้นหลัง เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปภาพ ทั่วไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ที่ได้จากตัว iPhone หก Plus นะครับ ถือว่าคมกริบไม่มีแตกเลยนะครับ ภาพนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอ เดี๋ยวผมจะเอาวิดีโอให้ดู วิดีโอนะครับ ถ้า slow motion ครับ ยังไง iPhone ก็สู้ Android ได้ มือถึงแม้เรทราคาจะ ใกล้เคียงกันหรือเกินราคานะครับ iPhone มันทำมาก่อนนะครับ มันก็เลยดีมากเลยนะครับ นี่อันนี้คือวิดีโอนะครับ เป็น slow motion นะครับ เห็นไหมครับ ดีมากๆเลยนะครับ อันนี้คือผึ้งกำลังแบบ ดมเกสรดอกไม้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ให้กล้องหน้า หนึ่งจุดสอง ล้านพิกเซล เดี๋ยวผมจะลองถ่ายให้ดูนะครับ ว่ากล้องหน้า หนึ่งจุดสอง ล้านพิกเซลจะเป็นยังไงนะครับ กล้องหน้านี่ครับ อันนี้คือกล้องหน้า หนึ่งจุดสอง ล้านพิกเซลนะครับ นี่กล้องหน้ามุมมองจะไม่ได้กว้างมากนะครับ ถ้าเทียบกับตัวรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่คือมุมมองมันกว้างกว่า Android เยอะเลยนะครับ พวก iPhone สิบเอ็ด ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ กล้องหน้าก็ถ่ายวิดีโอได้นะครับ วิดีโอก็ประมาณ เอช ดี นะครับ วิดีโอ เอช ดี นะครับ นี่ กล้องหลัง เอช ดี หกสิบ frame rate ครับ สามารถซูมได้ที่สูงสุดได้ที่ สาม เอ็กซ์ นะครับ สาม เอ็กซ์ นะครับ ซูมจะใช้เป็นแบบอย่างนี้นะครับ ซูมแบบนี้นะครับ มีโหมด slow motion ทั่วไปเหมือนตัว iPhone รุ่นใหม่ครับ แต่ไม่มีกับตัว
แต่ที่มันที่มันไม่
Android เรทราคานี้หรือว่า iPhone รุ่นใหม่นะครับ ก็คือโหมดกลางคืนนะครับ โหมดภาพถ่ายกลางคืนนะครับ แล้วก็มีกล้องให้มาตัวเดียวก็มันจะไม่มีโหมดเลนส์ ultra wide หรือว่าเลนส์ telephoto นะครับ ไม่สามารถซูมได้สูงๆ หรือว่าไม่สามารถถ่ายภาพมุมกว้างได้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ มีโหมด เอช ดี อาร์ ก็มีนะครับ มาดูเรื่องของเกมนะครับ เรื่องของเกมนะครับ เกมตัวนี้ให้อ่าให้แรมมาสองกิกนะครับ ที่ผมเช็คมานะครับ ให้แรมมาสองกิก แต่ถ้าบางพวกบางคนรีวิวนะครับ ผมเห็นมาบอกมาหนึ่งกิกนะครับ ถ้าตัว หก เอ Plus จะเป็นสองกิก อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็มาเข้าเกมให้ดูกันนะครับ เอาเป็นเกม อาร์ โอ วี นะครับ เกมนะครับ ก็อันนี้ จอนะครับ ผมว่าจอสวยสีสันสดใสเลยนะครับ ลองมาเปิดเสียงกันก่อนนะครับ เปิดเสียง เสียงตัวนี้เป็นเสียงลำโพงเดี่ยวนะครับ แต่ดังเลยนะครับ ลำโพงดังมาก แต่ถ้าเรทราคานี้ลำโพงหาดังกว่านี้ก็มีนะครับ แล้วก็บางอันก็เป็นลำโพงคู่ด้วยนะครับ พวก Oppo เอ ห้า นะครับ ก็มาดูที่กราฟิกนะครับ ปิดเสียงก่อนนะครับ ทั่วไปนะครับ ก็ frame rate นะครับ ไม่สามารถเปิด สามสิบ frame rate เอ้ย ไม่สามารถเปิด หกสิบ frame rate ได้ครับ แล้วก็การแสดงผลนะครับ เปิดได้แค่นี้เองครับ ที่เหลือเปิดไม่ เปิดได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เปิดได้แค่นี้เองครับ ได้ที่ต่ำนะครับ นี่ เปิดได้แค่นี้นะครับ เรทราคานี้เปิดได้เยอะกว่านี้เยอะเลยนะครับ ตัวนี้ที่ผมเล่นออกมาให้นะครับ ผมจะไม่เล่นให้ดูนะครับ แต่ผมเล่นมาแล้ว คือ frame rate มันจะไม่ได้นิ่งมากนะครับ frame rate ไม่ได้นิ่งเลยนะครับ แต่เล่นเกม feeling การ touch ของ iPhone ก็คือ iPhone นะครับ คือ feeling การ touch มันดีมากๆ ใน rate ราคา สองพันยี่สิบ นี้ ปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ ก็ feeling การ touch ก็หาที่ไหนไม่ได้นะครับ feeling การ touch ดีมากๆ iPhone คือมันเป็น feeling การ touch ที่ดีนะครับ แล้วก็เรื่องเกม พับ จี นะครับ ผมก็ได้เล่นมาแล้วนะครับ ตัวนี้สามารถนอนได้นะครับ นี่ ฟีเจอร์มันก็มีนอนด้วยนะครับ แบบนี้เลยครับ นอนได้แบบเหมือน iPad เลยนะครับ แล้วก็ พับ จี ผมก็เล่นมาแล้วนะครับ พับ จี ตัวนี้ให้ให้เปิดกราฟิกนะครับ อยู่ที่ อยู่ที่ต่ำนะครับ เปิดกราฟิกอยู่ที่ต่ำสุดนะครับ แล้วก็ frame rate อยู่ที่กลางนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ ลองมาเล่น Facebook ให้ดูกันนะครับ ตัวนี้ Facebook นะครับ มันมีสะดุดนะครับ มีสะดุดนะครับ แต่ feeling การ touch นี่ไม่แย่เลยนะครับ feeling การ touch ดีมาก แต่มีสะดุดนะครับ กระตุกมากนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ มีโหลดนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมใช้ Wi-Fi ก็มีโหลดนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เล่น Instagram ก็เล่นได้นะครับ แต่มีการโหลดนิดหนึ่งเพราะชิปตัวนี้เป็น Apple เอ แปด ก็มันจะไม่แรงมากนะครับ ลองดูดูครับ นี่นะครับ ชิป Apple เอ แปด ก็ไม่เลวเลยนะครับ ดีมากๆนะครับ หน้าจอสีสันสดใสนะครับ feeling การ touch ดีนะครับ ลองมาฟังเสียงจาก YouTube กันนะครับ ลำโพงก็ดังใช้ได้นะครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us.
มาดูเรื่องต่อไปครับ คือเรื่องแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มา สองพันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ หาอึดพอใช้ได้นะครับ แต่ไม่อึดมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้สุขภาพแบตเตอรี่ของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสุขภาพแบตเตอรี่นะครับ ของผมแบตเตอรี่สุขภาพแบตเตอรี่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่เสื่อมมากนะครับของผม เพราะผมเพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่จากศูนย์มาใหม่เองนะครับ สรุปสุดท้ายของตัว iPhone หก Plus นะครับ ว่ามันเหมาะกับใครนะครับ ในเรทราคา ห้าพัน นะครับ เอาไว้เล่นเฟซเล่นไลน์ธรรมดาดู YouTube ทั่วไป แล้วก็แบบชอบฟังเพลงนะครับ ตัวนี้ดีมากๆ พวกคนธุรกิจก็คือพวกแบบเอาไว้มีหน้ามีตานะครับ เอาไว้แบบถือโชว์นะครับ เอาไว้โชว์ได้นะครับ เพราะตัวนี้ครับ ถึงแม้จะออกมา ห้า ปีนะครับ ถ้าเทียบกับ Android นะครับ ห้า ปี มันก็แบบมันไม่ทันสมัยเท่าตัวแบบ iPhone หก Plus เห็นไหมครับ ผมว่าทันสมัยนะครับ ถือไปก็ไม่อายใครนะครับ ดูรวยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ถ้าเรื่องเล่นเกมนะครับ ก็ผมว่าแนะนำตัวอื่นนะครับ สี่ เรทราคา สี่ห้าพัน นี้ เล่นเกมได้ อ่า เล่นเกมแบบอื่นดี เรทราคา เรทราคานี้นะครับ รุ่นอื่นมีต้องเยอะเลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับการรีวิว iPhone หก Plus ปี สองพันยี่สิบ แล้วยังน่าซื้ออยู่ไหมนะครับ ถ้าวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ สวัสดีครับ